ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับหนุ่มอีสาน บ้านโนนแคน มื้อนี้ก็สิ อยากออกมานะครับ ออกมาบอก ออกมาหาทุกทุกคนนะครับ ว่าเป็นใดน้อครับพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องอากาศร้อนบ่ โอ้ย อยู่ใน อยู่ทาง พี้ร้อนร้อนครับพี่น้อง อากาศร้อนมากนะครับ ไม่รู้ว่า บ่รู้ว่าทางบ้านพี่น้องสิร้อนหรือว่าจั่งใดนะครับ อากาศทางบ้านพี่น้องร้อนบ่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้ก็ บ่มีอิหยังหลายเนาะครับ อยากออกมา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนนะครับที่เข้ามา ไอ้ กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ผมหนุ่มอีสาน บ้านโนนแคนเนาะครับ มื้อนี้อยากออกมาขอบคุณนะครับที่ว่า ที่ว่ามียอด Subscribe นะครับฮอดสี่พันคนแล้วนะครับ ก็อยากขอบคุณทุกทุกคนนะครับที่เข้ามา คอยเป็นกำลังใจ ในการ ทำ คลิปในต่างต่างเนาะครับ คลิปอาจสิบ่โดดเด่นคือจั่งผู้ลางคนนะครับ เพราะว่ายังขาด อุปกรณ์ ยังขาดทักษะ ยังขาด ความรู้ความสามารถ ในการเฮ็ดคลิปอีกหลายครับพี่น้อง ไสว่าสิเทิงคอนเทนต์ ไสว่าเทิงสิ ไอ้ อิหยังล่ะ คิดคอนเทนต์นะครับ คิดคอนเทนต์ บ่รู้ว่าสิคิดคอนเทนต์แบบใด หรือว่า ผมอาจสินำเสนอ ไปในทางที่ ไอ้ อิหยังล่ะ ก็ขอให้พี่น้องคอม คอมเมนต์มาบอกนะครับว่าอยากได้ในทางไหนแหน่ สวัสดี สาม สามดวงตาที่เข้ามารับชมนะครับ เป็นจั่งใดน้อครับพี่น้อง ทางบ้านพี่น้อง ร้อนบ่ครับ ร้อนไหม ร้อนไหม ผมอยู่มหาสารคาม อำเภอพยัคฆ์ครับ ร้อนร้อนครับ มื้อนี้ว่าแต่ฝนสิตกก็บ่ตกครับพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อครับ ฝนตกบ่ อากาศร้อนบ่ครับ อากาศร้อนบ่หรือว่าเป็นจั่งใดครับ ก็คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะครับ อากาศ อากาศทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อครับพี่น้อง ร้อนบ่หรือว่าจั่งใดครับ อากาศทางนี้ร้อนมาก อยากเข้ามาหาพี่น้องเนาะครับ บ่ได้ไลฟ์สดโดนแล้ว ไม่ได้ไลฟ์สดนานมากแล้วนะครับ อืม ตั้งแต่ เปิด สร้างรายได้ <chuckles> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ที่มา เข้ามาคอยกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์นะครับ ให้ ให้ช่องน้อยน้อยนะครับ ช่องน้อยน้อยช่องนี้นะครับ ก็อยากได้หลายอยู่ครับ อืม ก็อยากได้หลายอยู่ ตามแบบ ก็ว่าคนอีสานเนาะครับ คนอีสานบ้านเราก็สิบ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปแบบใด เออ บ่รู้ว่าสิเฮ็ดคลิปแบบใด จั่งค่อยสิดึงดูดคือจั่งช่องหลักหลักช่องใหญ่ใหญ่เขาได้ ภาพเสียงชัดดีบ่ครับ ภาพเสียงชัดดีไหม เป็นยังไงบ้าง <sighs> สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแล้ว ใครเข้ามาแล้วกดคอมเมนต์นะครับ กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไม่มีเรื่องจะคุย ถาม ถามสภาพอากาศพี่น้องเนาะครับ สภาพ สภาพอากาศพี่น้องเป็นจั่งใดน้อครับ สภาพอากาศทางบ้านเป็นจั่งใดน้อครับ ฝนตกหรือว่ามีลม มีฝน มีแดด ทางใด ทางใดร้อนแหน่ ทางใดฝนตกแหน่ครับ ทางใดฝนตกแหน่ ทางใดโดนพายุบ้างครับ อืม อยู่พยัคฆภูมิพิสัยเงียบกริบ มีแต่แดด มีแต่แดดครับ มีแต่แดด แดดร้อนมาก อุณหภูมิบ่แม่นสิสี่สิบองศาพู้นติครับพี่น้อง สี่สิบองศานี่ยืนหลัก แต่ว่าที่แน่แน่ผมตรวจเบิ่งมื้อวานสี่สิบสามจุดแปดองศาครับ เกือบสี่สิบสี่ ร้อนคักครับพี่น้อง โอ้ ประเทศไทย บัด อั่น ทาง อั่น ทะเลทรายทางอิหยังเกาะ ดูไบติ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อิหยังเพิ่น ฝนตกน้ำท่วม น้ำท่วมหลังอูฐพี่น้องเอ้ย ในรอบเจ็ดสิบห้าปีเพิ่นว่า มื้อวานก่อนนี่ก็ตกอีก จักแม่นตกแรงคัก ตกดีคัก ไปตกอิหยังอยู่ทะเลทราย เพี้ย อยู่บ้านเราเพี้ย คือบ่มาตก ตกแรงแรงโลดเปหยัง ข้าวของในไร่ในนาก็เหลืองลงเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลืองคักเหลืองแหน่ ปานฉีดยาฆ่าหญ้า งัวเอาให้ งัวเอาออก งัวเอาออกแต่ยามมื้อเช้า อยู่บ่ฮอดเที่ยง สงสารมันเอาเข้าคอกคืนครับพี่น้อง อือ หญ้าก็บ่มีให้กินทีนี้ โอ้ หญ้าก็บ่มีให้กิน แล้งคัก งัวก็ตายแดด เทิงตายแดดเทิงตายหญ้า หญ้าก็บ่มีให้กิน ได้ตัดต้นกล้วยครับ ตามที่พี่น้องเบิ่งคลิปเด้อครับพี่น้อง ตามที่พี่น้องเบิ่งคลิปผมต้องเสียสละต้นกล้วยครับ ต้องเสียสละต้นกล้วยครับ มื้อละต้นครับ มื้อละต้น มื้อละต้นสองต้นครับพี่น้อง มื้อละต้นสองต้นมาตัดให้งัวกิน โอ้ย ไคแหน่อยู่ต้นใดที่มันมีเครือมีหยังแล้ว พร้อมที่สิสละเครือมันแล้วนะ เราก็ตัดเอาเครือมันบ่ครับ เราก็ตัดเอาเครือ เอาเครือมันไปขายนะครับ ไปขายไปสร้างรายได้ แล้วก็เอาต้นมา เอาต้นมายำครับ มายำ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  แล้วก็มาคลุกกับรำ คลุกกับรำ คลุกกับกากน้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือครับ แล้วก็คลุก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  แล้วก็เอาให้งัวกินพี่น้อง งัวกินดีครับพี่น้อง เสริม เออ สิให้เขากินดี กินดีคัก เออ ก็ไคแหน่อยู่ คันบ่มีต้นกล้วยนี่ก็สิ ก็สิอึดหญ้าอยู่นั่นล่ะครับ ก็เลยว่าเอาต้นกล้วยนี่แทนหญ้านะครับ เอาต้นกล้วยแทนหญ้า ให้เขากินยามมื้อแลงครับ เพราะว่าได้ ให้เขาบ่จ่อย ให้เขาบ่เห็นแต่กระดูกเนาะครับพี่น้อง แม่นบ่ อือ คัน คันเราบ่เฮ็ดจั่งซี้ก็บ่มีแนวให้เขากินเนาะครับ อือ เออ ก็ต้องเสียสละ เสียสละต้นกล้วย พอดีต้นกล้วยก็หลายอยู่ เออ พอดีต้นกล้วยก็หลายอยู่ แต่ว่าต้นกล้วย ต้นกล้วยบางต้นนะครับ เหี่ยว เหี่ยวลง เหี่ยวลงครับ เพราะว่ามันเป็นหยังนะครับ เพราะว่ามันแล้งครับ มันแล้ง มันบ่มีน้ำ ให้ ให้ต้นกล้วยนะครับ ขนาดว่าต้นบักสีดาทางฝั่งซ้ายก็เหี่ยวลงหลายแล้ว โอ้ จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะครับพี่น้อง รอฝน ฝนเพิ่นว่าเพิ่นสิตกจากกรมอุตุเนาะครับ กรมอุตุเพิ่นว่า ฝนจะตกวันที่สามถึงวันที่เจ็ดเพิ่นว่า มันบ่แม่นเพราะ มันบ่แม่นฝนดอกครับพี่น้อง มันเป็นพายุ พายุฤดูร้อนนะครับ คันว่าพายุนี่ มันบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดดอกครับ มันอยากให้เกิดแต่ฝนนั่นล่ะ แม่นบ่ ฝนตกลงมานี่คือสิมีแรงหลายครับ คือสิมีฮอง แรงเทิงคนเทิงวัวแท้ครับ เทิงคนเทิงสัตว์อิหยังต่างต่างนะครับ พืชพันธุ์ธัญญาหารก็สิชุ่มชื้นขึ้นหลายอยู่ แต่ว่าอันนี้มันร้อนแรง เออ แถมร้อน ร้อนก็บ่ร้อนซื่อซื่อ ร้อนถึงขนาดว่าอุณหภูมิสี่สิบสามองศานะครับพี่น้อง สี่สิบสาม สี่สิบสี่องศา อิหยังมันสิไปอยู่ได้ครับ แต่ขนาดคน คนก็อยู่บ่ได้ครับ ขี่รถกลางถนนก็ยังสงสารรถนะครับ อยาก แม่นบ่ครับพี่น้อง สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ทาง ทางใด ทางใดฝนตกแหน่ครับ ทางใดฝนตกแหน่ก็ทัก ก็คอมเมนต์มาบอกกันเด้อครับพี่น้อง คอมเมนต์มาบอกกัน ทางใดฝนตก ทางใดชุ่มเย็น ทางใดชุ่มเย็น ทางใดแดดร้อน ทางใดแดดร้อนครับ อันนี้กำลังเข้าบ้านครับ อันนี้กำลังเข้าบ้าน หลังจาก มื้อนี้ก็เบิดมื้อแหละครับพี่น้อง มื้อนี้เบิดมื้อ เอาน้ำ เอาน้ำหารดต้นไม้ต้นหญ้าครับ อา รดหญ้าครับ รดหญ้า หาหญ้ามาให้วัวกินครับพี่น้อง หญ้า หญ้าก็บ่ หญ้าก็ หญ้าก็อึด หญ้าก็อึด เออ มีอย่างเดียวก็คือ หาน้ำ หาน้ำไปฉีดหญ้า รดหญ้า พอมาได้เป็นอาสา เป็นอาหารสัตว์เนาะครับพี่น้อง อืม ร้อนร้อนจั่งซี้ก็รักษาสุขภาพเจ้าของแหน่เด้อครับพี่น้องเอ๊ย หลายคนผู้เฒ่า ผู้เฒ่าทางบ้านนี่ล่ะ ผู้ ผู้เฒ่าทางอำเภอนี่แหละครับ อำเภอพยัคฆ์ หรือว่าจังหวัดมหาสารคามนี่ล่ะ ก็ได้ยินข่าวว่า ร้อน อากาศร้อนนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง ร้อน ผู้เฒ่าเนาะครับ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเสียชีวิตหลาย อืม สวัสดีทุกครับ สวัสดีทั้งหกท่านนะครับที่เข้ามารับชม รับฟังนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชม ใครที่ ใครที่เข้ามาแล้วขอคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ได้ไหมครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ได้นะครับ พี่น้องอยากเบิ่งหยังครับพี่น้อง พี่น้องอยากเบิ่งอะไรที่อยู่ คอมเมนต์มาบอกกันได้เด้อครับ ผมสิพยายามครับ พยายามทำคลิป ให้มันดีนะครับ ให้มันดี ภาพเสียงชัดดีบ่ครับ ภาพเสียงชัดดีไหม คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ <sighs> อากาศร้อนแรง เดี๋ยวนี้อยู่ในห้อง เปิดแอร์ ถูกแอร์เย็นเย็นพี่น้อง ถูกแอร์เย็นเย็น เริ่มง่วงเหงาหาวนอนแล้ว โอเคครับ ใครเข้ามาแล้ว ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เป็นจั่งใดน้อครับ ว่าสิลงนี่ คือเสียดายโดะ คือเสียดายคนที่เข้ามาเบิ่งแท้ครับ คอมเมนต์ คอมเมนต์มาบอกแหน่ครับ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับ เป็นยังไงบ้างครับ บ่กล้าลงครับพี่น้อง ยังไม่กล้าที่จะลงนะครับ หรือว่าสิเอา หรือว่าสิเอาดัน ๆ ให้มันฮอด ยี่สิบ นาทีครับพี่น้อง <chuckles> หรือว่าจะเอาดัน ๆ ให้มันถึง ยี่สิบ นาทีก่อนครับ วันนี้ แฟน มื้อนี้วันเสาร์เดะเนาะ เออ มื้อนี้วันเสาร์ สามทุ่มนะครับ สามทุ่มเจอกัน ในรายการช่องใหญ่นะครับ ช่องใหญ่ ช่องใหญ่ เสาร์อาทิตย์นี้ <chuckles> เรื่องหลอน ๆ ครับ เรื่องหลอน ๆ ใครรู้ครับ ใครรู้ เรื่องหลอน ๆ สามทุ่มครับ สามทุ่ม สี่ทุ่ม ยันเช้าครับ ยันหว่าง ยันหว่าง ใครรู้คอมเมนต์มาว่าครับ ใครรู้คอมเมนต์มา ช่องใหญ่ครับ ช่องใหญ่ ช่องหลัก เสาร์อาทิตย์ครับ เรื่องหลอน ๆ เรื่องหลอน ๆ ผมก็เป็นแฟนเพลง เอ่อ ผมก็เป็น เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ตัวยง ที่อาจสิบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดดอกครับ อาจสิบ่ได้เบิ่งไลฟ์สดดอก แต่ว่า แต่ว่าไอ้ ฟังเอานะครับ ฟังเอานำคลิปนะครับ เบิ่ง เบิ่งไลฟ์สดบ่ได้ดอกครับ หิวนอน ง่วงนอนมาก ง่วงนอนมาก ๆ ครับ คันเบิ่งไลฟ์สดนี่ โอ้ เออ ผู้ใดสิไปอดหลับอดนอนได้ครับ จาก สามทุ่ม จั่งว่าฮอด หกโมงเช้า ช่องใหญ่ครับ ช่องหลอน รายการ รายการของพี่แจ็คเนี่ย พี่แจ็ค เออ ใครรู้บ้างครับ ใครรู้ ผมเป็น เอฟ ซี เขาคนหนึ่งแหละครับ อืม อยากดันนะครับ อยากดันให้มันถึง ยี่สิบ นาทีก่อน ให้มันถึง ยี่สิบ นาทีก่อนนะครับ อา ลง หลังจาก ยี่สิบ นาทีแล้วค่อยลงนะครับ เดี๋ยว อีก อีก สอง นาทีครับ อีก สอง นาที อืม ไม่มีใครคอมเมนต์มาเลย ไม่มีใครคอมเมนต์มาเลย ขอคอมเมนต์ หนึ่ง คอมเมนต์ก็ได้นะครับ ขอคอมเมนต์หน่อย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ สอง ท่านนะครับที่เข้ามารับชม ที่มา เข้ามากดไลก์ครับ กดไลก์ กดแชร์ นี่ มันติดอะไรบ้างครับ ติดอะไร <sighs> เราจะดัน ๆ นะครับ เราจะดัน ๆ ให้มันถึง ยี่สิบ นาทีก่อนนะครับ ให้มันถึง ยี่สิบ นาทีก่อนนะครับ ดัน ๆ ครับ ดัน ๆ ภาพเสียงคมชัด โอเคครับ ใครเข้ามาเห็นแล้ว ชอบกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม หนุ่มอีสาน บ้านโนนแคน ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ